โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่สิบก็จะมา spoil ตัวอย่างใหม่นะครับผมของ map Anime Defender X นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Meme Defender นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของตัว Meme จริงๆแล้วเขามีคลิป spoil มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมแต่ว่าพี่สิบไม่ได้ทำคลิป แล้วก็เผอิญครับวันนี้ในส่วนของตัว Defender X นะครับผมเขามี spoil มาใหม่เช่นเดียวกันครับผมช่วงเวลา 3:20 น.ที่ผ่านมานี้นะครับผมซึ่ง spoil ครับผมมันจะมีเป็นในส่วนของตัวละครโมเดลนะครับในเกมของตัวที่เขาทำใหม่ครับผมซึ่งก่อนหน้าเนี่ยโมเดลเขาจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าโมเดลในส่วนของตัว spoil อัปเดตเนี่ยครับจะเป็นยังไงครับผมมีกี่วิมีแค่15วิเองงั้นเหรอครับทุกคนมาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับผมพี่สิบเปิดเสียงไปแล้วกันนะ
และก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง 10Baht Gaming ด้วยนะครับ
โอเคครับทุก คน
We were gone.
เปิดใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะ
So, you fools thought we were gone.
ว้าว
Ah ha ha ha!
ทุกคนเป็นตัว ละครฟิสเซอร์ครับ
We're just getting started!
นี่โอเคโมเดลในรอบนี้นะครับ
Anime Defenders has only just begun.
นี่ทุก คนพร้อมกับโลโก้ใหม่นะครับผม Anime Defender X นะครับผมเดี๋ยวพี่สิบให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ
So, you fools thought we were
เราก็มาวิเคราะห์กันแล้วกันนะครับผมซึ่งคาดว่าการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมพี่สิบไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาตัวละครมาในธีมของดราก้อนบอลทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับผมหรือแค่เฉพาะบางส่วนนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมโมเดลกลับมาครั้งนี้นะครับก็คือตรงปกครับทุกคนไม่เหมือนกับโมเดลตอนรอบแรกนะครับผมที่เป็นในส่วนของตัว
gone.
Defender อันก่อนนะครับผมเวอร์ชันเก่านะครับถ้าใครเคยเล่นนะครับผมโมเดลเขาจะแบบบางตัวนะคือเราแทบจะ ไม่รู้เลยจริงๆครับว่ามัน
Ah ha ha ha!
เป็นตัวละครจากเรื่องอะไรนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคครับนี่
We're just getting started! Anime Defenders
พร้อมกับโลโก้ใหม่ครับ
has only just begun.
ค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวแล้วกันนะครับผมมาแค่นี้เองค่อนข้างน่าเสียดายเลยนะครับทุกคนซึ่งเขาก็ยังไม่บอกนะครับว่ากำหนดการที่จะปล่อยตัวเกมหรือว่าให้ลอง test ครับผมเป็นวันไหนกันแน่นะครับผมก็ต้องรอทางในส่วนของตัว Discord เขาประกาศกันต่อไปครับอย่างน้อยก็มีความคืบหน้านะซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเคยมีการแจ้งว่าจะกลับมาก็ช่วงประมาณเดือน9ใช่ไหมเดือน8เดือน9นะครับผมโอเคปะเราไปดูในส่วนของตัวอย่างในส่วนของ Meme Defender กันดีกว่านะครับผม
และหากใครที่ขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์ม ลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับ มีบริการรับฟาร์มและไอเทม Roblox map ต่างๆ แถมยังรับกด gift game pass อีกด้วย แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาในการเล่นแต่อยากที่จะปล่อยบอท AFK เกมนะครับผมพี่สิบแนะนำเลยครับผม UgPhone นะครับผมไม่ว่าคุณจะปิดคอมหรือไม่มีเน็ตนะครับ ก็สามารถฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
แล้วก็นี่ครับเขาได้ปล่อยตัวอย่างไปเมื่อวานนี้ครับช่วงเวลา 5:00 นนะครับแล้วก็มีการมาบอกเหมือนประมาณว่า เรา เหมือนประมาณว่าแผนที่กำหนดเขาอะ ไม่ได้ตรงตามที่เขาขีดเส้นตายไว้อย่างเช่นเขาเคยประกาศว่าวันที่ 24 เนี่ย จะมีการปล่อยตัวอย่างแล้วก็อาจจะมีการเปิดให้เราเล่นแต่สุดท้ายครับผมก็ได้มีการเลื่อนกันไปครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของตัว sneak ตัวอย่างกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมของมีมนะครับ พี่สิบก็อาจจะขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าเสียงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับผมโอเค นี่ก็เป็นตัวละครนะครับผมเข้ามาในล็อบบี้นะครับทำฉากเป็น cutscene นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวป้ายนะครับผมน่าจะเหมือนกับ ตัว Anime Reborn เลยครับผมเพราะว่าทีมงานผู้สร้างอาจจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าอันนี้พี่ติ๊บก็ไม่แน่ใจครับผมเขาก็มีการบอกว่า Welcome to Meme Defender นะครับผมก็จะมีการอธิบายอะไรต่างๆนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของมีมนะครับอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มี Collection มีตัวละครนะครับผมมาทั้งหมด 34 ตัวนะครับผมซึ่งจะแบ่งเป็นในส่วนของ 5 ระดับด้วยกันนะครับผมตรงนี้พี่สิบก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นในส่วนของระดับ Rare ระดับ Legend ระดับ Epic นะครับผมระดับ Mythic นะครับผมแล้วก็ระดับ Secret นะครับผมรวมกันทั้งหมด 5 ระดับนะครับผมมาพร้อมกับ game mode ใหม่ทั้งหมด 4 game mode นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับทุกคน นี่ก็มีการอ่านรายละเอียดครับเป็นเหมือนกับฉากแอนิเมชันนะครับผมของผู้เล่นเข้ามาใน map นะครับเหมือนเดินเข้ามาสำรวจว้าวนี่มันโลกอะไรกันนี่ฉันได้หลงเข้ามาในโลกของมีมกันแล้วเหรอโอ้มาเราออกสำรวจกันดีกว่านะครับผมก็จะเป็นโซน summon นะครับผมสังเกตก็ลองดูนะครับมีตัวละครจากเรื่องอะไรอะไรบ้างนะครับทุกคนล็อบบี้ก็เหมือนมีการเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะซึ่งก่อนหน้านี้เขาใช้เป็นล็อบบี้เดียวกับ Anime Reborn นะครับผมเหมือนกับเขามีการทำล็อบบี้ใหม่หรือเปล่านะอันนี้พี่ทิพย์ก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ย rework ใหม่หมดเลยนะครับแต่ว่าตัวฟอนต์ตัวหนังสืออะไรนะครับผมก็ยังคงเป็นฟอนต์เดียวกับของ Reborn อยู่นะครับผม นี่ครับก็เป็น Merchant นะครับผมเป็นห้องอัปเกรดอะไรต่างๆนะครับ มาดูวิเคราะห์ตัวอย่างกันดีกว่านะครับผมโอ้มีโค้ดให้เราใส่ด้วยฮะนะครับผม release นะครับนี่มีโค้ดนะครับก็กรอกโค้ดใส่ไปนะครับทุกคนกด redeem ปิ้งปองเหมือนจะได้เป็นโค้ดนี้จะได้เป็นเพชรนะแต่ได้เท่าไหร่ไม่รู้นะคงแจกไม่เยอะหรอกครับ 2-3 พันนะครับผมทุกคนนี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโทนปุ๊บปุ๊บโซน trade reroll นะครับผมเห็นไหมต้นไม้อะไรก็เหมือนกับ map Anime Reborn นะครับแต่เขามีการยกเครื่องเปลี่ยนล็อบบี้ใหม่ทั้งหมดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซน summon นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวหมามีมนะพี่ติ๊บก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ นี่ มีการสุ่มครับโอเคครับก็จะมีตัวละครนะครับเป็นระดับ Legend นะครับผมเป็นนักบาสเกตบอลนะครับผมรีบอลเชมมี่นะครับผม พี่สิบก็ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวแบทแมนนะครับผมแบทแมนนะครับแล้วก็ตัวละครระดับ Secret ครับผมมโหรากานะครับผมโอเคใช้เพชรในการสุ่ม1รอบ50ครับอันนี้ก็จะเป็น cutscene นะครับผมของตัวละครระดับ Legend นะครับมีการได้ตัวละครแล้วก็ tag team กันนะครับ นี่ก็จะเป็นโซน trade reroll อันนี้ก็จะมีคนยืนมา summon อยู่นะครับอันนี้น่าจะเป็นทางยูทูบเบอร์ของทางต่างชาตินะครับ ก็มาทำการทดลองสุ่ม reroll นะครับผมโห reroll มีค่อนข้างเยอะเลยแฮะ ไม่รู้ว่ามาในส่วนของอันนี้มันจะมีเป็น buff คู่หรือเปล่านะครับผมทุกคนนี่ก็เป็นตัวโกโจนะครับทำการสุ่มไปได้ buff ต่างๆครับ buff ระยะ buff ลด cooldown อะไรแบบนี้ครับทุกคนสุ่มไปโอ้มาแล้วครับ Meme God ว่ะ Meme God นี่น่าจะเป็น buff ที่เก่งที่สุดเลยหรือเปล่านะผมเพราะว่ามันเป็นชื่อของ map โดยตรงครับมีมโอเคนี่ก็วิ่งมานะครับผมสำรวจล็อบบี้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่ามีประตู warp ประตูมิติครับโดนดูดอ๋อนี่น่าจะเป็นโซน play นะทุกคนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมมันดึงดูดฉันเนี่ยนี่ก็เป็นตัวละครของเรานะครับ เธอตามฉันมาได้เลยนี่ก็ลุยเข้าไปครับผมเหมือนเป็นการผจญภัยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว gameplay ละกันนะครับผมสิ่งที่พี่สิบอยากเห็นที่สุดก็คือพวก gameplay ครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับผมก็จะออกเป็นแนวเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว skill นะครับผมเป็นการกระโดดเข้าไป dunk ครับแล้วก็ทำลายเอฟเฟกต์นะครับนี่ตัวละครอะไรอ่ะพี่สิบดูไม่ทัน พี่สิบดูไม่ทันอ๋อเหมือนเป็นประมาณแบบคนไร้บ้านอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมพี่สิบก็ไม่ค่อยได้ตามมีมนะครับเป็นเหมือนแบบโอ้ยมีพ่นไฟด้วยเหรอโคตรเท่ก็นี่ก็เป็นประมาณเหมือนน่าจะเป็นตัวฟาร์มเงินหรือตัว buff หรือเปล่าครับผมประมาณสาวไอดอลถ้าเป็นประเทศไทยก็ประมาณพิตตี้อ่ะ <laughs> พิตตี้เต้นหน้ารถอะไรประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยทุกคน นี่มันตัวละครอะไรครับเนี่ยใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่สิบได้นะครับ ไปต่อครับ นี่คำรามวัก พวกมีมพี่สิบก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่อันนี้พี่สิบน่าจะพอรู้จักอยู่ครับผมอะไรนะเป็นตัวหมาป่าไอ Freddy Five Nights อะไรเนี่ยนั่นแหละพี่สิบก็จำชื่อไม่ได้นะครับผม หมาแดงครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นคนละโหมดกันไหม เหมือนจะเป็นธีมเป็นโหมดอะไรต่างๆนะครับทุกคน อาจจะเป็น raid หรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของธีมของ Clan of Clan นะครับผมหรือว่า Cat of Clan นะ Cat of Rust Clan of Clan อะไรมันมีหลายเวอร์ชันนะครับก็แล้วแต่ว่าใครเล่นเวอร์ชันไหนกันนะครับทุกคน ก็โอเคนี่ก็เป็นตัวละครครับนี่มโหรากาแล้วก็ตัวละครจาก Clash of Clans นะครับ มีการวิ่งออกมานะครับ ปิงปอง มีการกดบินด้วยฮะทุกคน กดโฮคิวนะครับผม To Dash นะครับเป็นการบินนะครับโอ้ก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งฮะ ไปกันต่อครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตารางอันดับนะครับ นี่ก็มาดูอันดับของตัวเองครับผมผิดหวังก็เดินออกไปครับ นี่เดินออกมาในหน้าล็อบบี้นะครับ โอเค เจอกับอะไรเอ่ย เจอกับ raid อ๋อ raid อยู่ตรงนี้ครับทุกคน raid หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ อ๋อ ก็จะเป็นธีมของตัวโกโจครับ ตอนที่อยู่ในชายหาด ที่เข้าไปอยู่ในพวก ของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกเกะโท อะไรพวกเนี้ยครับ นี่ที่มานั่งชิลชายหาดนะครับผม เอฟเฟกต์ skill ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้นะทุกคน เอฟเฟกต์ skill ก็ถือว่าโอเคครับ เอฟเฟกต์ skill นี่ก็เป็นมโหรากานะครับผม นี่ก็เป็นในส่วนของอะไรนะซึคุนะ ใช่ไหม เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรแวบๆ อะไรแวบๆวะ อะไรแวบๆ ปุ๊บ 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 เดียวเลย นี่เป็นตัวละครจากอะไร Assassin's Creed หรอ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนจะเป็นโค้ดว่ะ พี่สิบดูไม่ทันน่ะ พี่สิบดูไม่ทันเหมือนจะมีโค้ดด้วยนะ เราจะ ปุ๊บ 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 นี่โค้ดครับ มีโค้ดจริงด้วยครับผม โค้ดนะครับผม ครูคิดนะครับ ครูคิด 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 นี่ครับ ก็ อย่าลืม จำเอาไว้ด้วยนะครับผม เอาไว้ใส่ตอนเกมเปิดกันนะครับ นี่ ตัวละครตัวนี้ก็มีชื่ออะไรไม่รู้นะ นะครับ Meme Defense นะครับผม ว่าเขาจะประกาศบอกนะครับผมว่าเป็นวันไหนใครสามารถเล่นวันไหนได้บ้างครับผม Release นะครับผม ก็คือ Testing สามารถเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 24 นะครับผม คนที่ได้พวก Early Access นะครับผมเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 31 นะครับผม ส่วนพวกเรานะครับผมจะสามารถเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 14 นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นวันไหนนะครับทุกคน ก็ตีไว้เลยครับ 14 ถึงจะเล่นได้นะ แต่ถ้ามาก่อนก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผมเขาเหมือนเขาประมาณว่าเขาพยายามตั้งกำหนดการให้เร็วกว่านะครับผมเผื่อเขาจะทำเสร็จนะครับผมแต่สุดท้ายทำไม่ทันครับ คนก็ไปรุมว่าเขาว่ามันเขาบิดนู่นนี่นั่นนะทุกคนก็เขาก็มาขอโทษอะไรกันไปนะครับผมในแชทตรงนี้นะครับ โอเค ใครรอแมปไหนก็คอมเมนต์บอกพี่สิบกันด้วยนะครับผมระหว่าง Meme Defense นะครับผมกับ Defender X นะครับนี่พี่สิบก็รอทั้ง2แมปเลยนะ ซึ่งมันเป็นแมปแนวเดียวกันนะครับผม Tower Defense นะครับนี่ครับ อันนี้ยังใช้เป็นรูปอันเก่าอยู่นะครับทุกคน นี่ก็มาดูกันได้ครับ มาในธีมของตัวละครดราก้อนบอลตัวละครแรกนะครับผม ไม่น่าจะมี sneak อื่นๆแล้วหรือเปล่านะครับ อันตัวใหญ่อันนี้ก็จะเป็นของอันเก่าๆทางนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้พี่สิบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายยาฮูขอให้เกมเปิดไวๆตรงใจวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับ